สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
โอ้โห วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น บอกได้คำเดียวเลยว่าร้อนแรงสุดๆ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า เบื้องหลังการพุ่งทะยานครั้งใหญ่นี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ และนี่เลยครับ ตัวเลขที่ทุกคนต้องจับตา บวก หกร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งแปด จุด ใช่แล้วครับ นี่คือตัวเลขการพุ่งขึ้นของดัชนีดาวโจนส์ในวันเดียวนะครับ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า เอ มีอะไรไม่ธรรมดากำลังเกิดขึ้นในตลาด อย่างที่บอกไปเลยครับว่า ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ทะยานขึ้นแบบแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ดาวโจนส์ตัวเดียวนะครับ แต่เรียกได้ว่าเป็นการบวกกันแบบยกแผงเลย คือทั้งตลาดภาพรวมเนี่ยเขียวสดใสไปหมด ลองมาดูรายละเอียดในตารางนี้กันสักหน่อยนะครับ จะเห็นภาพชัดขึ้นเลย คือดาวโจนส์เนี่ยบวกไป หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่ดูสิครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกไปเกือบเกือบเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ NASDAQ ก็ปรับตัวขึ้นด้วย ภาพแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเลยนะ ว่าแรงซื้อเนี่ยมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ที่เดียว แต่มันกระจายไปทั่วทั้งตลาดเลย เอาละครับคำถามสำคัญที่น่าจะอยู่ในใจของทุกคนตอนนี้ก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมตลาดถึงพุ่งแรงได้ขนาดนี้ ซึ่งคำตอบเนี่ยนะครับ มันซ่อนอยู่ในคำว่า ความหวัง ความหวังเรื่องการลดดอกเบี้ยนั่นเองครับ แล้วถ้าจะให้เจาะจงลงไปเลยว่า อะไรคือตัวกระตุ้นหลักจริง ๆ ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ คำตอบก็คือ นี่เลยครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย คือความคาดหวังของนักลงทุนที่มันพุ่งสูงขึ้นแบบมหาศาลเลยว่า ธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Fed เนี่ยนะ จะยอมลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมที่กำลังจะมาถึงนี่แหละครับ แล้วถ้าใครคิดว่าเป็นการคาดเดากันลอยๆนะครับ ไม่ใช่เลย ดูข้อมูลตรงนี้สิครับ ชัดเจนมาก ข้อมูลจากเครื่องมือที่เรียกว่า ซี เอ็ม อี Fed Watch เนี่ยเขาบอกเราเลยว่า ตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักว่า Fed จะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม สูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห ซึ่งตัวเลขนี้มันพุ่งขึ้นมาแบบน่าตกใจมากๆเลยนะครับ คือนอกจากเรื่องความหวังเรื่องดอกเบี้ยแล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยเสริมอีก สาม ข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือสัญญาณเศรษฐกิจที่มันดูเหมือนจะชะลอตัวลง ซึ่งฟังดูเหมือนข่าวร้ายใช่ไหมครับ แต่ในสถานการณ์นี้มันกลับกลายเป็นข่าวดีไปซะงั้น เพราะมันยิ่งไปกดดันให้ Fed ต้องรีบลดดอกเบี้ย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไงครับ เรื่องที่ สอง คือผลประกอบการของบริษัทต่างๆ เนี่ย โหออกมาแข็งแกร่งมาก คือกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยกำไรดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้อีก และสุดท้ายครับ ก็คือมีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Apple Netflix หรือ Tesla ซึ่งหุ้นกลุ่มนี้แหละครับที่มักจะวิ่งได้ดีในภาวะที่ดอกเบี้ยกำลังจะลดลง ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันยังมีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือเรื่องของตัวบุคคลครับ เพราะว่ามีข่าวออกมาว่าคุณ Kevin Hassett เนี่ยมีโอกาสที่จะได้เป็นประธาน Fed คนต่อไป ซึ่งในมุมมองของตลาดแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่สนับสนุนนโยบายดอกเบี้ยต่ำ พอข่าวนี้ออกมา มันก็เลยเหมือนเป็นการเทน้ำมันเข้ากองไฟเลยครับ ตลาดก็เลยยิ่งคึกคักเข้าไปใหญ่ เอาล่ะครับ เพราะตลาดหุ้นมันร้อนแรงขนาดนี้ ทีนี้เราลองมาดูกันบ้างดีกว่า ว่าคลื่นความเชื่อมั่นลูกใหญ่นี้ มันส่งแรงกระเพื่อม หรือว่ามีผลกระทบไปถึงสินทรัพย์อื่น ๆ ยังไงกันบ้าง ในสไลด์นี้จะเห็นภาพที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ มาดูฝั่งทองคำก่อน ทองคำเนี่ยที่หลายคนมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือเป็นหลุมหลบภัยในยามที่ไม่แน่นอนเนี่ยนะครับ ราคาพุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่เลย เพราะว่าได้แรงหนุนเต็มๆ จากความหวังเรื่องดอกเบี้ยต่ำนี่แหละครับ แต่พอเราหันไปดูอีกฝั่งหนึ่งราคาน้ำมันกลับปรับตัวลงนิดหน่อย เฮ้ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามีข่าวดีเรื่องการเจรจาสันติภาพในยูเครน ซึ่งมันอาจจะทำให้มีปริมาณน้ำมันออกมาในตลาดมากขึ้นนั่นเองครับ และไอ้บรรยากาศคึกคักแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในอเมริกาที่เดียวนะ มันลามไปถึงฝั่งยุโรปด้วยครับ ตลาดหุ้นหลักๆ อย่าง เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ของลอนดอนเนี่ย ก็ปิดบวกกันอย่างสดใสเลย เรียกได้ว่ารับข่าวดีเรื่องเดียวกันนี้ไปแบบเต็มๆเหมือนกัน ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า ในมุมของนักลงทุนเนี่ย จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราต้องจับตาดูประเด็นไหนเป็นพิเศษบ้าง ประเด็นหลักๆ ที่ต้องจับตาดูกันนะครับ มีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือ โฟกัสไปที่กลุ่มหุ้นที่จะได้ประโยชน์ไปแบบเต็มๆเลย ถ้าดอกเบี้ยลดลงจริง ๆ ก็คือพวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหรือหุ้นเติบโตต่างๆ ข้อที่ สอง ก็คืออย่าเพิ่งละสายตาไปจากความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เพราะปัจจัยนี้แหละที่ยังคงทำให้ทองคำมีความน่าสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือต้องจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ ที่จะประกาศออกมาหลังจากนี้ให้ดีๆ เพราะทุกตัวเลขเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวชี้นำการตัดสินใจของ Fed ในครั้งต่อไปเลย และสุดท้ายนี้ก็ต้องมาถึงคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายกันไว้ในวันนี้ครับว่า ในเมื่อตลาดเนี่ยคาดหวังกันไปไกลถึงขนาดนี้แล้วคำถามคือแล้ว Fed เขาจะยอมทำตามความคาดหวังนั้นจริงหรือเปล่า เรื่องนี้แหละครับ คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ